โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ในอ่าโปรเจกต์ Survivor นะครับผม ใน part ที่อ่าเท่าไหร่สิบสิบหกใช่ไหม
สิบสิบหกนะสิบหก
นะเกินเกิน
สิบหกครับสิบหก
สิบหกครับผม โอเคครับวันนี้ก็จะมาทำอะไรครับผม
ฟาร์มทองฮะ
มาเลยฮะ
ฟาร์มทองครับผม อันนี้เป็นโครงโครงสร้างที่วางกันไว้เล็กน้อยนะฮะ
ปั๊ม
ซึ่งโมเดลจะต่างไปจาก หนึ่งจุดแปด ที่ผมเคยทำนะฮะ
โอ้
เป็นโมเดลที่ง่ายอยู่เสียงอะไรวะ
ที่แล้วเราขุด obsidian มาก็มาวางฮะ part นี้
ใช่ฮะ ก็คือตอนนี้เราต้อง เปลี่ยน netherrack เป็น obsidian ให้หมดเลยฮะ อ่ะว่าแล้วก็ไปขึ้นกันดีกว่าฮะ
อืม
เริ่มเลย
ขึ้นกัน เดี๋ยว คนละฝั่งฮะเนี่ยมีสี่คนพอดีคนละฝั่งเลย go
เอาฝั่งนี้
เดี๋ยวผมเอาฝั่งนี้แล้วกัน เอ้ยผมเอาฝั่งไหนก็ได้
เชิบ อ้าว อ้าวแล้วผมจะไปยังไงอะเอาผมเอานี้ก็ได้เออ
เออ
อ้าวแล้วลุงลุงฝั่งไหนวะ
นั่นสิฝั่งไหน
ลุงฝั่งนี้ฮะลุงฝั่งข้างๆผมอะ หยิบ obsidian
แล้วใครแล้วจะลงมายังไง
เออเอ้ยเดี๋ยว
น้ำไม่มีนะ
น้ำเอ้ย
น้ำน้ำ
เดี๋ยวนะฝากฝากคนที่อยู่ข้างล่างวางน้ำมัน
ลุงครับเหลือลุงคนเดียว
มาน
ที่รอข้างล่างผมเอง
โยนถังน้ำลงมาแล้ว
ไหน
เหลือลุงคนเดียว
ถังน้ำลงมาเลย
เราเกือบลืมแล้ว
วางตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้ฮะ เอาให้มันลงให้สี่คน
เอาตรงตรงกลางก็ได้ให้มันแบบกระจายออกมา
นี่แล้วกัน
จะมีการตายเกิดขึ้นไหมครับเนี่ย
โอเค อยู่ข้างบนตรงนี้
โอเคครับผมก็ถึงแล้วฮะตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการแบ่งชั้นให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าขุดมาเยอะมากเลย
อืม
obsidian นะต้องใช้คุ้มหน่อย โอเคตอนนี้ผมอยู่ข้างบนละ
ไอเดียนะ จุดนี้จะมันเสียวมากเลยฮะ
ฝั่งนี้แล้วกัน โอ้ย
โอ้โห
ลุงตอนนี้รอลุงขึ้นมาแถวข้างล่างครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้องระวังหน่อย โอ้ย ตอนนี้เหมือนเหมือนเกมมันบั๊กอะแบบกดชิปแล้วมันเดินไปทางซ้ายค้างได้
จำ
ใช่ปะใครเคยเป็นบ้าง
เลย
เคย
เออเนี่ยใช่ปะลุงก็เป็นใช่ไหม
เคยเป็น
เออในนรกครับผมเคยตกลาวาเนี่ย โอเคตอนนี้สาวเสร็จแล้วเหลือรอลุงรอลุงต่อขึ้นมา ตอนนี้ก็เราว่าจะแบ่งก่อนว่าชั้นหนึ่งเนี่ยจะสูงเท่าไหร่ดี โอเคเราลงไปก่อนแล้วกัน เอาละครับช่วง
อันนี้ให้ลุงขึ้นมา
ช่วงที่ลงที่สุดก็คือลงลงน้ำไปแหละ
แบบ
เออ
โอเคฮะผมว่าชั้นหนึ่งประมาณห้าบล็อกไหม ห้าประมาณห้าหรือสิบบล็อกดี
อือหือ
คิดว่าไงครับ
คิดว่า
คิดว่าแล้วแต่เลยฮะ
แล้วแต่เอางั้นก็แปดแล้วกันนะ เอ่อสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ ตรงนี้ครับเส้นนี้ เส้นนี้แบ่งออกไป นี่ครับนี่ไงเส้นเนี้ยแบ่งไปเลย ปั๊บแล้วก็แบ่งไป
เอาถังถังคืนนับคืนถังไว้ในกล่องแล้วกัน
อ๋อโอเคครับ
วางน้ำเหมือนกันนะฮะใช้อีกยาว
อ๋อโอเค
วางฟืนวางฟืน
โอเค โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อไปข้างบนเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเคนะฮะได้อีกยาว Obsidian จะพอไหมฮะคิดว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าไม่พอเราไปขุดให้ก็ได้
ไม่น่าพอหรือเปล่า
เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช้ชั้นนี้หรือเปล่าวะ
ผมทำแง่งออกมาให้มันดูง่ายๆใช่ไหมแบบสองสองอัน
โอเค
เออนี่ใกล้แล้วนี่หว่าหนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่ะ
เปิดเปิดโอเค
ชั้นบนต้องขยายหน่อยเดี๋ยวผมขยายให้
ลองเทสก่อนไหมปาร์คจุดได้ไหม
ห้าหกเจ็ดแปด
ฮะ
จุดได้จุดได้ถ้าสูงยังไงก็จุดได้
อืม
อุ้ย
นั่น
เกิดอะไรขึ้น เอ้ยเดี๋ยวตอน
หล่น
ตอนนี้ผมปัญหาเริ่มมาแล้วฮะเดี๋ยวแป๊บนึง
Obsidian มันจะพอไหมฮะ
อะไรอ่ะ
ข้างบนจะขุดขุดออกยังไง
อ้าว
ผมผมผมขุดต้องตกแน่ๆ <laughs> เดี๋ยวนะผมต้อง วิเคราะห์หน่อยเดี๋ยว มันเท่านี้ใช่ไหม อ่า
สงสัยต้องคาบบันไดเพิ่ม
โอ้ย
จัดเล่นจัดเลย
โอเคฮะ ต้องขุดตรงนี้ออกไปแล้วก็เดี๋ยวผมต่อสูงให้ข้างล่างทำเลยถูกแล้ว
คือ
ผมต่อข้างบนก่อน
ไม่ได้
อาจจะมี obsidian ตกไปมั่งนะฮะ <laughs> โอเค
ตกเก็บมาแล้ว
อุ้ย
เออ
เกิดอะไรขึ้น
เฟลตก
ระวังนะระวัง เป็นการก่อสร้างที่อันตรายมาก
เอาน้ำวางแถวตรงนี้ไปก่อนไหมเราค่อย เก็บทีหลัง
ได้ครับ ไม่มีปัญหา
เพราะจะได้ไม่แบบพลาดตกมาอีกทาง
ไม่เสี่ยง เราไม่เสี่ยงฮะ
เออ
เดี๋ยวเอาน้ำให้เต็มเต็มพื้นเลยเด้อ
ตก ใช่เอาให้เต็มพื้นเลยก็ได้
เต็มพื้นโอ้โหเอาไปทะเลไว้เนี่ยแต่อุดจะอุดยังไง <laughs>
แล้วแล้ว ทะเล
จะมี แค่ไม่กี่บล็อกแล้วประมาณสี่บล็อกครับนั่งอุดบล็อกต้นต้นกำเนิดก็
โอเคโอเคอย่าให้มันเป็น infinity ก็พอปัญหามาก <laughs> พอไม่มีไอ้
ไม่เป็นแล้วฮะ
โอ้
ใครขึ้นมาว่ะ โอเค Luckky ฝากขุดฝั่งนั้นด้วยไหนๆขึ้นมาแล้ว เนี่ยต่อต่อเข้าไปข้างบนก่อนเออแล้วค่อยขุดออก
ประมาณนี้น่าจะพอแล้ว โอเค
โอเคงั้นตอนนี้เริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะฮะกับฟาร์มของเรา
เป็นรูปเป็นร่าง
ครับ อยู่ข้างล่างนี่เป็นไงบ้างครับ เห็นแต่ปลา killer กระโดดไปกระโดดมา
เก็บ obsidian อยู่ครับเหมือนเก็บแต้มไงไม่รู้
อ๋อ เก็บแล้ว
<laughs>
จะมีหล่นลงมาเยอะมาก
นั่นเนี่ยหล่นไปอีกแล้ว
เดี๋ยวข้างๆนี่เราก็อาจจะแบ่งเป็นสองประตูสามประตูอะไรก็ว่าไปฮะ เพราะว่านี่ผมไม่ได้ทำให้มันสวยงามมันเนี่ย <laughs> เน้นเน้นเน้นเยอะ
อืม
อืม
อ่า
อืม เน่
<laughs>
อะไรเนี่ย
นี่เป็นเป็น เอ็น พี ซี กันแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอเคนะตอนนี้ obsidian หมด <laughs> จนอยู่ข้างบนหมดแล้ว
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดอันนะตัว
อยู่ข้างล่างเนี่ยอื้อเลย
เออ เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวผมลงไปเอา Let it go
เพราะว่าบางที obsidian อาจจะไม่พอ
ไม่พอจริงดิ
ฮะ
ผมว่านะ
มีในนี้อีกสี่สิบ หก
โอ้ยชิวๆ
เก็บไปละ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวผมทำระบบน้ำมาเลยดีกว่าลุงขอถังหน่อย ขอถังหน่อย
ฮะ ถังอยู่ที่ปาร์คฮะ
ถังมา
แป๊บนึงนะ โตขึ้นนะปึ๊บ
โตคือ
ออกไป
เอาไปเลย อ่าเอาน้ำออกก่อน โอ้ย เป็นการเออ
เสียงอะไรเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> ทำน้ำฟรีน้ำฟรีตีแป๊บ สามช่องพอประหยัดประหยัดที่
ฮะน้ำ น้ำตี้ตี้
น้ำปาร์ตี้
อุ้ยน้ำหมดพอดี
โอ้โห
ให้มาใช้อีกหน่อยนี่
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวชิว
เอาเดี๋ยวอุดน้ำก่อน obsidian หมดเหรอ
เดี๋ยวผมขึ้นไปเก็บให้มีค้างอยู่
เนี่ยโยผมห้าสิบเก้า
เอาต่อทางเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
คือแบบ
เร็วดีแฮะ
อุ้ย
โอ้ยยังไม่หมดเลยข้างบนเหลือ
อ้าวอู้
โอ้
ลักกี้
อะไรวะ
ผมจะขึ้นไปเก็บ
หล่นมา
obsidian
หล่นมา
อ้าว
ใจแย่
อ้าวอ้าวอ้าว
ลุงบอกขำแรง
อู้
อ้าว
ระวังนะ
คนทำงานข้างบนนี่ลำบากนะฮะเป็น builder builder ตัวจริง
วิ่งวิ่งวน
ปลาครัวปลาครัว
อ้าว
ต้องเก่งมากกว่านั่น
อุ้ย
งั้นตกตาย
โอเคเดี๋ยว
ไม่เอาเสี่ยง
ผมต้องเอา ladder ก่อนละ
เหลือปะข้างบนหมดแล้วไม่มี
นี่ก็ตรงนี้ก็อ๋อเอ้ยเดี๋ยว มีชั้นนี้อีกปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชั้นนี้เหลือ
โอ้เดี๋ยวต้องตี ladder ออกเลยฮะตอนตอนลงมา
นี่ปะละเกะตรงชั้นนี้
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ประมาณนี้ปะวะ เดี๋ยวต้องลองต้องมีคน test นะ
ปึ๊บ
นะเทรด
test
first
test test เพจ ไม่รู้ว่ามันต้องแปดช่องหรือเจ็ดช่องคะน้ำผมจำไม่ได้แป๊บนึง ว่ามันจะไหลมาครบครบหรือ
โอเค
ใช่เรียบร้อย
เปล่า
อ้อ
ง้อ
อ๋อ
ฮ่อ
แล้วชั้นโน้นอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้ทุบเลย
ชั้นไหนจัดการเลย
อ๋อเนี่ยเหรอ
บนสุด
อ๋อประเด็น
อ่ะตกลงมานี่ ไม่ดี
ลอง test
โอ้ยใครด่า
ฮัชโอ
โอ้ โอ้เชียว
ฮัชโอ โอเคฮะเดี๋ยวลงลองไหลไปตามน้ำหน่อยฮะสมมติว่าตัวเองเป็นซอมบี้หมูตรงเนี้ย
โอ้ obsidian หล่น
ตรงไหนไหนเริ่มจากไหน
เนี่ยเนี่ย ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มนะฮะ
โอเค
เอ๊ะนั่นเอง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ้าว
เดี๋ยว
<laughs> ผมต้องลองกับม็อบนะครับเพราะว่า
อ๋อวางนี้ถูกแล้วนี่หว่า
อ้าวหยุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น เออ
ใจเย็นเย็น
ผมก็งงเหมือนกันว่ามันใช้ pressure plate ได้หรือเปล่าอ้าวฝนตก
อ้าวฝนตกอีกแล้ว
ว่าใช้ pressure plate ได้หรือเปล่าเพราะว่าเวอร์ชันหนึ่งจุดแปดผมใช้น้ำแข็งไหลไปฮะ
กรรม
<laughs> เวอร์ชันนี้เราจะเอาไงกันดี
เดี๋ยวฟ้าแล้วคุณจะลงนะโดดโดด
ลงมาเลยอย่าโดน pressure plate ก็พอ
<laughs>
โดดมาระวังชน
เอ้ย เราลอง
ออฟตาย
ลากซอมบี้มันไหลสักตัวไหมเผื่อจะดูว่ามันไหลไปหรือเปล่า
ลากไงอ่ะ
รอดึกครับ <laughs> ตอนนี้
งั้นต้องทำทางขึ้น
ทำนะ
ตรงนี้
เดี๋ยวผม ตรงนี้มันก็ครอบไว้อยู่ดีฮะเดี๋ยวสักแป๊บ
อ้าว หยุด
แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเออ
แป๊บหนึ่งก็อ้าด้วย
pressure plate แล้วมันมันไม่ไป
<laughs> โอ้คลิปนี้เสียงแปลกๆเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
ใช้นี่ไหมที่มันเป็นแบบอ่าแปะป้ายแล้วก็มันไอเนี้ย
<laughs> ให้น้ำมันสูงๆเหรอ
ใช่มันมันจะไป
อ๋อได้ได้ได้เอาเลย
อันนี้รู้สึก
ลืมไปเลยว่ามีแบบนั้น
อ๋อ
มันไม่ไป
ลืมไปเลยว่าแบบนั้นก็ได้
ไม่รู้ว่าใครทำเป็นทำอะไร
อ้าว
ลืมไปเลยไม่เคยมีคาบ
ทางขึ้นพอดี
งั้นผมอุดตรงนี้ก่อนแล้วกัน
แล้วเราจะขึ้นในบนนี้ยังไง
ก็เดี๋ยว ค่อยขึ้นตอนวาง trapdoor อะ
โอ้โหเสี่ยงมากนะนี่
มันทำไงวะแล้วก็ไอ้แปะป้ายแล้วให้มัน
เอ่อป้ายอยู่นะ
ป้าอยู่ข้างล่างไปอยู่ข้างล่าง
โอเค
โอเคตอนนี้ไม้ผมว่า
ต้อง
trapdoor ครับไงวะ
โอ้
เอาเดี๋ยวผมค้าให้แล้ว
ที่น้ำมันสุดตรงนี้
ผมเราเราว่าเรานอนกันดีกว่าได้ได้ฝนไม่ฝนไม่ตกเลย
เออจะได้เช้าด้วย
ไปเรานอนใส่นอนสี่ชั้น
อืม
เอาชั้นนี้แล้วกัน
อุ้ย
โอเคฮะ
อุ้ย
เรามาดูว่าตอนตื่นมันจะเป็นยังไง
ว่าผมน่าจะตกไปข้างล่าง
อ๋อโอเค
ไม่ตกใครมาอยู่บนหัวผมนะ
แค่นี้แหละปลากวางแต่มันจะต้องทำยาวมากอะ
อ๋ออันนี้เคยทำอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวทำ trapdoor เลยไหม
trapdoor ตอนนี้ผมมียี่สิบอะ เอา เดี๋ยวลุงกับผมไปขึ้นไปวาง trapdoor แล้ว เนี่ยลุงมันวางเงี้ยวางข้างเงี้ยแล้วก็ปิดเนี่ย
ไป
เนี่ย
อ๋อ
ปิดรอบๆอะข้างในด้วยนะ ข้างในก็เช่นกัน
ข้างใน
เนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผิด มาเป็นสแลบเฉยเลยชิบหาย
ครับแบบ อ้าว
ข้างในก็เช่นกันครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
หาย
ฝั่งนี้ก็ วางแค่อันนี้พอเพราะว่ามันเป็นพื้นหลอกฮะเนี่ยเห็นไหม
อ่า
อ่าแล้วปัญหาคือตอนนี้เราไม่มี trapdoor ที่เพียงพอนะฮะ
ตัดไม้ใช่ไหม
ครับครับอยู่ในกล่อง
เดี๋ยวผมไปตัดอ๋อยังมีอยู่เหรอ สี่อันโอ้โหเยอะมากอ๋อหกสี่ลุงมีสามหกมาช่วยกันวาง
อ้าวได้สลับฟรี
สลับนะครับผิดหายเลย
ต้องไปวางข้างบนใช่ไหม
วางข้างวางข้างนอกนะครับมันต้องวางข้างข้างในข้างนอก
แล้วตรงนี้วางไหนเนี่ยนี่ปะ
ไหนว่าวางวางเลยฮะตรงนั้นอะ
เออ อ๋อ
อ้าววางวางวางให้ไปข้างบนดีกว่า
อ้าว กรรม
เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่พื้นนะครับ อ้าวอันนี้ด้วยอันนี้เดี๋ยวผมตีให้ อ่ะ แปะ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 
โอเค
แล้วก็ข้างอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยเยอะเว้ย ไม่พอครับใช่ไหม ผมหมดละ
เดี๋ยวนะ
ไปผมตัดไม้ให้เรื่อยๆ
เวอร์ชันนี้ไม่เคยทำเลยฮะ เคยทำแต่แบบให้มันไหลไหลลงมา <laughs> ไม่เคยทำพื้นหลอก
ตรงนี้ได้ไหม
ไหนฮะตกทุกตรงเลยครับรอบๆเลยฮะเอาง่ายๆผมปิดให้
อันนี้ได้ปะ
สองอันเลยฮะวางเลย มุมด้วยมุมด้วย
อ๋อมุมด้วยโอเค
ความจริงมุมก็ไม่ต้องนะแต่แปะไปให้สวยๆครับ
อ้าว
<laughs>
เอากลับ
ตีให้ คือมุมมันไม่เกิดแล้วไงแต่แปะไว้ก็โอเคมันมันเหมือนขาดขาดอะไรไปครับแปะให้ครบไปดีกว่า
<laughs>
ไม้มันไม่ได้อะไรมาก <laughs> โอเค ตอนนี้ Luckky กำลังทำป้ายมีมีเขียนด้วยด้วย <laughs> โอเคนะฮะ
แถบดอต้องการอยู่ใช่ไหม
ใช่แบบดอโอ้โหเยอะอยู่นะดูข้างบนดิ
โอเค
โอเคฮะ
โอเคเดี๋ยว ผมช่วยตัดอ่าไม้ แท็บดอนี่มันไม่มีไม่มีสีใช่ไหม
โอเคครับอ่าได้เพิ่มอีกสามชุดนะครับตอนนี้
ทำชุด
โอเคพี่เสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยววางนะ
วางเลยวางเลยลองดู
ถัง
ชั้นแรกเรียบร้อยโอ๊ยตกเลย
โอ้ยตกเลย
ตาถังอยู่ไหนอะอยู่ที่แกปะ
อยู่อยู่เดี๋ยวไป
อ่ะเปล่า
เดี๋ยวเอาไปให้
อืม
โอเคอ่า ขวาน
ได้แล้ว
โดดอืม
อืมอืมอืม
อะไร Luckky ลัก
เป็นไร
โอ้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 คุณ
กี้เป็นไร
พาพานี้เสียงแปลกๆเยอะมากเลย
น้ำพัฒนา
อือ
อ๋ออ๋อ
<laughs>
อะ
อ่ะ อ๋
เสียงนี้พาร์ท
อ
พาร์ทแตกเยอะจริงๆเนี่ยแหละ
โอเคครับจอตอนนี้ ไปถึงชั้นไหนละ
ชั้นเดียวอะได้ชั้นเดียว
เดี๋ยวผมวางให้ก็ได้แท็บดอจะได้ไม่งง
อ่าฮะ
ลุงวางข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวผมวางข้างใน กองหนึ่งมันได้ไม่กี่อันเองวะเนี่ยกองไม้กองหนึ่งได้ยี่สิบอันเอง โอ้โหยังไม่ถึงกองเลย
กรรม
trapdoor อ๋อในกล่องมีอีกนี่หว่า อะไรเนี่ยไม้อะไรเนี่ย
ต้องวางก่อนมันมันวางน้ำไม่ได้
ก็กดวางมันไม้อ๋อให้มันไม่ไหลไปข้างหลังโอเคโอเคลืม แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เออ ไม่ได้เหรอแบบนี้ไม่ได้เหรอ แบบนี้ไม่ได้เหรอ
พุด ตัด ตกลงไม้ไม้พอยังเนี่ย
ไม่ครับเฮ้ย วาง trapdoor อย่างนี้ได้เหรอเนี่ย
ใช่
<laughs> อย่างเงี้ย
Trapdoor หนึ่งจุดเก้ามันวางแบบลอยได้แล้วครับ
โอ้โห Amazing
เดี๋ยวแบบขุดๆอยู่ ต้ม
เดี๋ยวไม่เอานะ ไม่เอาแน่
อืม นั่นดิ
<laughs> เดี๋ยวผมวางข้างในนะโอเค วางข้างนอกใช่ เป็นไงบ้างฮะไม้
กำลังขุดกำลังตัด
กำลังตัดกำลังขุดกำลังตัดกำลังขุด
ใช่
ขุดหรือตัด หรือว่าตัดแล้วขุด
ขุดแบบถอนรากถอนโคนอืม
หรือว่าตัดแล้วขุดครับ
สองอย่าง
อ้าวแล้วไม่ใช่ได้ขุดเหรอ
ทั้งขุดทั้งตัด
เออกรรม
<laughs> โอเคตอนนี้ ก็ได้แค่ชั้นสองนะครับผมว่า ข้างล่างเป็นไงบ้างครับระบบน้ำ
อืดอืด
กำลังทำครับ
โอเค
อืม
ผมแท็บจอถึงข้างบนละ ปึ๊บ อะ วางด้านข้างด้วยเหรอแท็บดอ โอ เค
เออ
สุดยอด ปึ๊บ
ต้นไม้แถวนี้เริ่มหายหมดแล้ว
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวให้มันโล่งโล่งก็ดีเหมือนกัน
จะได้ไม่แหลกใช่ไหม
ใช่ มันไม่รกหูรกตาด้วย โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมอยู่ในชั้นสามนะฮะ
อืม
ข้างล่างเป็นไงบ้าง <laughs>
ขวานเกือบแตกแล้ว
เกือบแตก
แตกเลย
แตกคามืออีกแล้วพันนี้
ใช่แตกอีกแล้ว
โอเคตอนนี้ผม อยู่ชั้นสามแล้ว
อืม
โบ๊ะไปอ่า โอ้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่วาง trapdoor ดูมันก็ไม่มีอะไรนะฮะ trapdoor ทำไมมันใช้ไม้ทั้งหกอัน
อ่าเรียบร้อยครับแตก
แตก
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้ ผมว่าน่าจะพอ
นะครับ trapdoor เพิ่มอีกเพราะว่า trapdoor เยอะมาตอนนี้พอพอ
ใช้อีกใช้อีก เอาอีก เอาอีก
ตอนนี้มีห้ากองหกแล้ว
ห้ากองเหรอ งั้นลุงขึ้นมาช่วยช่วยผมต่อหน่อย เอาข้างนอกอย่างเดียว
โอเค
เดี๋ยวผมต่อข้างในให้ ได้ไม่งง ปุ๊บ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  อุ้ย
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ต่อบล็อกขึ้นมาเลยครับ เราค่อยขุดเอา
อ้าวกรรม
ฮึบ โอเค แล้วก็ โอ้โห เหลือชั้นๆหนึ่งเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะมีตอนจุดไฟครับ มันจะเป็นอะไรที่โอละเวงมาก <laughs> สุดๆอะ โอเคครับ ตอนนี้ อยู่ชั้นเท่าไหร่แล้ววะ
อ้าวเอาจะตกน้ำ
เออเจอ เป็นไงบ้างฮะ ข้างล่างน้ำเป็นไงบ้าง
ใกล้เสร็จแล้วฮะ
ตอนนี้ปาร์คเป็นหน่วย trapdoor นะฮะ ไอเราอยู่ข้างบนก็วางไป ไม่มีอะไรมาก ลุงอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อ ข้างล่าง
นี่ไง
ข้างล่างใช่ไหม
ได้
ผม trapdoor หมดละ <laughs> มีใครพอเดาขึ้นมาให้ได้มั้ง
น่าจะขึ้นไปให้ได้อยู่นะ
มาเลย มาเลย โอ้ ก็ตก
เอากรรม
เอากำ
โอเค
เอ้ย นี่ชั้นสุดท้ายนี่หว่า ชั้นบนก็แค่ปิดไป ไม่ก็เว้นไว้ก็ได้ โอเค เนี่ยชั้นสุดท้ายแล้ว ขึ้นมาเลย
อืม
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ตอนนี้ระบบน้ำก็ ถึงไหนแล้ววะ ไหนวะ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นน้ำไหลลาก
อุ้ยทำไมมันลงข้างล่าง
ไหน
เอ้า
วางครึ่งบนนะครับ มันจะแปะครึ่งบนได้ ผมไม่รู้ว่าแปะครึ่งบนครึ่งล่างมีผลหรือเปล่า แต่แปะครึ่งบนมาดีกว่า เพราะมันเหมือนพื้นดิ ตอนนี้รอ รอหน่วยส่ง trapdoor ฮะ ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
กำลังจะขึ้นไป เออเออ
Come on let's go อ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีๆไม่มี
ดีนะมีชั้นดี
ดีนะมี trapdoor ลุง โยนมาเลย อ่าลุงคนละคนละสองกองแล้วกัน
เอ้าเนี่ยพอวางข้างบนก็เป็นข้างบน
<laughs> เนี่ยวาง
งงมากมาย
วางงี้ฮะ
แถวนี้เริ่มโล่งแล้วฮะโอเค
นอนก่อนไหม
นอนก็ดี
ใช่
โอเค
ปัดปัด
ตอนนี้ระบบน้ำก็ let it go ไปเรื่อยนะฮะ เฮ้ยเขียนตรงนี้ผมลองล่างได้ปะ เห็นตีนใครด้วยไม่รู้อะ
อ่ะ ตีน
<laughs> เต็มจอเลย ตื่น
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นฮะ
โดนอะไรโดนใครตี
เกิดอะไรขึ้นฮะ
หายไปสองหัวใจ
สองใจ ไม่รู้ไม่ชี้
ขึ้นบน
Let's go ข้างบนใกล้เสร็จแล้วฮะเหลือแค่ข้างนอกเดี๋ยวผมไปช่วยวาง ชิวๆ อ้าวชั้นนี้ปะวะ
ปิด shader ดีกว่ามองไม่ค่อยเห็นเลยอืม
นี่เช้านะ
ตอนนี้ผมปิดแบบถาวรแล้วรู้สึก
ออฟ obsidian มันมันมืดอ่ะ
default โอเค
<laughs> รอผม พอได้อยู่ชิน <laughs> ชินตา โอเคผมวางเสร็จแล้วเดี๋ยวผมวางข้างนอกให้เลยข้างบน ได้ไม่ต้องขึ้นมาหลายรอบ
โอ้โหสว่างขึ้นเยอะ
เฮ้ยอ่ะเอ้ย ใครมันวาง ladder มาใช่ไหมโคตรสูงเลย
อืม
ladder สูงสุด โอเค
แถบดอนนี่ยังเอาอีกไหมฮะ
เอากรรม
น่าจะเอาอีกนะ
เอาอีกใช่ไหม ก็ตัดเรื่อยๆเอาให้ป่าโล่งเลย
เดี๋ยวพอพอก็ได้นะ มาช่วยวางกันดิ ตอนนี้เหลือไม่กี่ชั้นเองใกล้เสร็จแล้ว
แล้วแท็บดอนที่พวกพี่มีนี่ใกล้หมดกันเนี่ย
เอ่อเหลือกองกองกว่า
ปึ๊บปึ๊บ
เอ๊ะ
ปึ๊บ
What
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> วางแท็บดอไม่เคยไม่ไม่ไม่ ไอ้
ใช่ไหม
เฮ้ย
แม่งวางแล้วแบบ
มาวางอีกฝั่งครับมันได้วางง่ายๆนะเอออ้า <laughs> What the fuck
เริ่มหัวร้อน
<laughs> หัวร้อน
โอ้ย
<laughs> การวางนี่หัวร้อนมาก โอเคผมวางไว้แล้วผมเข้าใจมันแล้วฮะตอนนี้มันเข้าเข้าใจผมเหมือนกัน
เอ้า ลงล่างอีกแล้ว
<laughs> ข้างล่างก็เริ่มหัวร้อนแล้ว <laughs> Hot head
วางข้างบนไปลงข้างล่าง
Hot head trapdoor
งง
โอเคตอนนี้
โอเคเดี๋ยวผมช่วยขึ้นไปวาง
โอเคตอนนี้ชั้นบนผมเสร็จแล้ว
ตอนนี้ขาดชั้นไหนอะไรยังไงเนี่ย
เหลือลุงลุงชั้นไหนละ
ชั้นเดิม
ชั้นเดิม <laughs> ไม่ไปถึง Hot Head Gaming ของจริง
อ๋อ
อ่าเหลือแค่นั้นแหละ แล้วก็มุมอีกหน่อยหนึ่งหมดแล้ว
แปะมุมเลยเพื่อความสวยงามครับงั้นมันเหมือนขาดอะไรไป
อ้าว
อ้า เกือบตก โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมปิดหมดละ โอ้โห ข้างล่างมันน่ากลัวมาก เหมือนเหมือนมีแต่รูฮะ
กรรม
<laughs> เดี๋ยวผมคอยตี ladder ไปแล้วกัน เพราะไม่ ไม่ต้องขึ้นมาแล้ว ถ้าจุดไฟเดี๋ยวขึ้นตรงกลางเอา
พูดพูดพูด
ขุด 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 โอเคนะฮะ ตอนนี้น้ำเป็นไงบ้างครับ
น้ำเสร็จแล้วครับ
Yeah โอเค
โอเคน่าจะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ น่าจะหมดแล้ว ตรงนี้น่าเป็นส่วนสุดท้ายหรือเปล่า
อ้าว ข้างบนหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ ผมทำหมดแล้ว แป๊บเดียว ตรงกลางก็ตรงกลางก็
ทำไมเร็วจัง
โอ้โห
โอ้
โอ้ โอเค ผมตีบันไดออกหมดแล้วนะ
<laughs> มันเหลือเนี่ย
อย่าลืมอย่าลืมตีพวก
มันเหลืออันนั้นอันหนึ่ง
netherrack ด้วยนะฮะ จะได้ดูว่ามัน
นั่นน่ะมันเหลืออันนั้นตีมันเหลืออันนั้นอันหนึ่งเนี่ย
ไหนตีให้หน่อยครับ ใครยังอยู่ข้างบนอยู่
ถึงไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ต่อเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลย
อึ๊บ
อ่าได้ด้วย อ่ะ
<laughs> ลงลิฟต์ เดี๋ยวลืมปิด trapdoor หรือเปล่า
อ้าว
ใครยังอยู่ข้างบน
ใช่
ปาร์คจัดการปิดซะ โอเคครับเดี๋ยวผมลองเป็นหมูดูแล้วกันตรงนี้
แย่
ไหลหรือเปล่า
ลองเป็นหมู
เย่ เย่ โอเคนะฮะ ไหลยาวนะฮะ สมแล้วที่เป็น builder นะครับ <laughs> สร้างโหดจริง ถึงประมาณตรงนี้ฮะ เดี๋ยวตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเอาหมูไปไหนดีวะ เพราะว่าจะเอาหมูไปใกล้ๆหน่อยครับ แบบไว้จะดองกันที่เดียว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก อีก part นึงแล้วกัน part นี้ได้โครงนะฮะ
อื้อหือ
เฮ้ยประตูนั้น ประตูนั้นไม่ได้ปิดอะ ตรงมุมอะ
พักอยู่ข้างบนน่ะ
ปาร์ค <laughs> เข้ามากูท้าย
ไหน
ผมเห็นประตูลอยอยู่
อ้าวอ้าว
ฮะ
อ้าว
อ้าว
อ่ะ อ่ะข้างบน
ไหน
ไหน
ไหนวะ
ไหนอ่ะ
ปิดแล้วโอเค
โอ้โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหมือนเดิม <laughs> ได้โค้ง <laughs> ได้โค้งมานิดนึงนะครับ
ก็มีแต่สร้างกับสร้าง
โอเคครับ ซึ่ง ขั้นตอนการสร้างของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แบบใครอยากรู้ว่าน้ำทำไงก็ไปดูของ
ครับ
Luckky นะครับ ใครอยากรู้ว่า trapdoor ทำไงก็ดูของผมสามคนนะฮะ แล้วอยากไม่ไม่อยากรู้ว่าไม่อยากรู้เลยเลยก็ไปดูของปานะตัดไม้อย่างเดียว
ตัดไม้อย่างเดียว
<laughs> โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ก็
โอ้โอ้โอ้
อ้าว อะไรฮะ ก็ ก็ก็
ก็ก็
ก็อ้อ
ก็ก็
ก็ ก็จบเถอะนะโอเค
อ่ะก็จบฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ <laughs> ก่อนกันแล้ว โอเคฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ เลย
สวัสดี
เฮ้ย
<laughs> ลิ้นพันหมดแล้ว
อันนี้อันนี้ผมตัดจบแล้วนะ
โอเคฮะ